สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะในงวดวันที่ สิบแปด นะคะ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะเป็นชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะก็ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะกดติดตามทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะมานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สำหรับพี่ๆในงวดที่แล้วนะคะน้องเอสก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะท่านใดมารับชมนะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะก็เข้าไปนะคะทั้งสองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็รูดวิ่งที่สองนะคะ สำหรับโค้งที่โค้งสุดท้ายนี่ก็ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะพี่ๆเนาะ ก็เข้านะคะตัวเด่นเด่นสี่แล้วก็สองแล้วก็เก้านะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สองนะคะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เจาะเข้าสองเก้าแล้วก็ สี่แปดนะคะพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะยินดีกับทุกท่านนะคะที่มีโชคลาภนะคะท่านใดมีโชคลาภอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะในวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องเอสก็ฝากคำเตือนนะคะตัวเลขทุกตัวนะคะได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในวันนี้นะคะเด่นไปที่สาม แล้วก็ เด่นไปที่สาม ห้า แล้วก็ แปดนะคะพี่ๆท่านใดชอบวิ่งชอบรูดวันนี้น้องแอดให้ วิ่งรูดที่สามนะคะ แต่สูตรหนึ่งเม็ดเดียวน้องแอดให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะพี่ๆในสูตรนี้เน้นไปที่ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปดนะคะ แล้วก็ สาม หก สาม ห้านะคะพี่ๆในสูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่ หลักสามนะคะสอง ห้า แล้วก็ หก หกห้านะคะพี่ๆอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น อีกคู่หนึ่งจะเป็นนะคะ หกศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับลาววันนี้นะคะตัวที่ชอบนะคะน้องเอสจะเน้นให้นะคะ ท่านใดก็ชอบตามได้นะคะตัวที่น้องเอสเน้นให้นะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะพี่ๆน้องเอสเน้นไปที่สามนะคะในสูตรนี้ ท่านใดชอบอย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะสามตัวนะคะสามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะให้ไปในที่ แปด สาม หกนะคะพี่ๆสามตัวเม็ดเดียว ท่านใดชอบนะคะอย่าลืมจับคู่ ตัวที่ชอบไปเป็นแนวทางได้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะสามารถแอดมาได้ โอ เอ็น นะคะเก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ อ่าแอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะเดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะในงวดที่แล้วนี่ก็เข้ามาบนล่างเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ในกลุ่มก็เฮกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ